ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรเอ่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ วันนี้เราจะมาทำ setting ให้ลูกค้านะคะ คือลูกค้าจะเอาแหวนมา fix เนาะ ก็คือเอาแหวนมาทำใหม่ ก็คือตรง shank เนี่ย หรือว่าตัว band เนี่ยมันยังดีอยู่ละ มันยังดีอยู่ แต่ว่าตัว setting เนี่ย ดูเห็นไหม มัน crack มันร้าว เพราะฉะนั้นลูกค้าก็เลยอยากจะทำใหม่นะคะ แล้วตอนนี้เนี่ย เราก็ต้องมาดูกันว่าดีไซน์มันเป็นยังไง ตอนนี้ลูกค้าขอมา 18 เซต 18K white gold ก็คือทองสีขาว setting only นะ size I and half ใช่ไหม เพชรขนาด 3.3 มิล โอเค อันนี้ง่าย ไม่มีอะไร เราก็เอา finger size มาก่อน เพราะลูกค้าเอา finger size มาให้ I and half I and half ก็จะประมาณนี้ อันนี้ที่เป็นที่ออสเตรเลียเขาจะใช้เป็นสไตล์เป็น UK นะคะ ก็จะเป็นพวก I and half JN อะไรเงี้ย แต่ก็ถ้าเป็นที่ไทยหรือว่าเป็นที่อื่นมันก็จะแล้วแต่ไป แล้วแต่อย่างญี่ปุ่นก็จะเป็นไซส์ 8 7 8 9 10 11 อะไรเงี้ย ถ้าเป็นที่ประเทศไทยก็น่าจะเป็น US มั้ง ไม่แน่ใจ หรือว่ายุโรป ยูโร ใช่ ประเทศไทยใช้ยูโร เป็นแบบนี้แบบของยุโรป ก็คือ 51 52 อะไรก็ว่าไป อย่างตอนนี้ที่นี่เป็น UK นะคะ ก็จะเป็น size I and half ตอนนี้เนี่ย เรามีภาพลูกค้าส่งภาพมา เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีเนี่ย เราควรที่จะเอาภาพออกมา เอามาเทียบเพื่อให้มีความแม่นยำมากขึ้น อันนี้นะคะ เรามาตรงที่ background bitmap ตรงนี้นะคะ ตรง view แล้วก็มาที่ background bitmap แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บภาพไว้ ถอนโอเค อันนี้คือที่เราเก็บไว้ แล้วก็เลือกมา ตอนนี้มัน I and half ใช่ไหม ถ้าเราจะให้ภาพมันสเกลแบบเนี้ย ให้ภาพมันแบบอยู่ตามสเกลแบบเนี้ย เราก็ต้องใช้ตัว มันจะมีตัว orient to point orient to point โอเค หนึ่ง สอง แล้วก็ snap มันหน่อยนึง ให้มัน การที่ snap เนี่ยก็คือการให้มัน ให้เส้นมัน snap กันอะ เพราะถ้าหากว่าเราไม่ใส่ snap อะเราก็จะต้องมาเดาอะว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเพราะถ้าหากว่าเราใส่ snap อะมันจะวิ่งเข้าไปหาเอง แล้วก็หนึ่ง สองอาจจะกดชิปนิดนึงเพื่อความ ตรง ก็จะประมาณนี้ จริงๆมันก็ไม่ค่อยนี้เท่าไหร่นะ ภาพลูกค้ามันเบี้ยวด้วยแหละนี่ โทษภาพลูกค้า สูงขนาดสูงนะคะ ลูกค้าขอสูง 2.6 มิลใช่ไหมแล้วก็วัดไปเลย 2.6 มิล เพราะฉะนั้นอีแหวนตัวเนี้ยมันควรจะสูงกว่านี้ตัวนี้ก็จะประมาณนี้ โอเค ค่ะ มันจะประมาณนี้เนาะ ไหนนะ จุดกึ่งกลางมันอยู่ตรงไหน เราต้องให้แหวนมันอยู่จุดกึ่งกลางนะ ไม่งั้นเราก็จะงงว่า เพชร แล้วก็แหวนกึ่งกลางมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย โอเค เพชรนะคะ 3.3 มิล 3.3 3.3 มิล ประมาณ 60% แล้วก็ลากขึ้นมาเลย อันนี้ถ้าเราจะล็อกภาพ background ไว้ก็ได้นะ โดยการที่สมมุติว่าเลือกไปสีใดสีหนึ่ง แล้วก็กดล็อกไว้ตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนกันทุกเวอร์ชัน Matrix อะ แล้วก็ มัน ปกติเราจะเอาให้มันสูงขึ้นมานิดนึงอะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวพอเขาเซตลงอะมันก็จะต่ำลงไปอีกประมาณสักมิลหนึ่งประมาณเนี้ยณตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 2.7 แต่ก็คือลูกค้ามันต้องการ 2.6 ไง เพราะฉะนั้นเราก็จะทำขึ้นมา 2.7 ค่ะ แล้ว อันนี้นะคะเราก็จะประมาณว่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เราต้องมีภาพอื่นๆประกอบด้วยนะ โอเค อันนี้ ทำเป็น setting ใช่ไหม จะเป็น folklore setting นะคะ ง่ายๆเลย เราก็ บางทีอ่ะ เราก็เอาอีตัว bezel เนี่ย บ้านเราคือ อ๋อ บ้านเราเรียกว่าฝังหุ้ม เราก็เอาอีตัว bezel เนี่ย ลากสูงขึ้นมาเลย เพื่อที่ว่า ประมาณ 0.6 0.6 น่าจะได้อยู่ โอเค แล้วเราก็เห็นไหม คือพอเราเทียบแบบนี้เราก็จะเห็นได้ว่าสัดส่วนของ setting เนี่ย ว่ามันควรจะอ้วนควรจะอะไรไปยังไงตรงไหนอะไรเงี้ย จริงๆนี่ก็มันดูเหมือนจะง่ายนะ แต่ว่ามันก็จะมีความซับซ้อนของมันนะ จริงๆมันเหมือนจะง่าย มันไม่ง่ายนะ ไม่ เราควรจะเขียนขึ้นมาเองดีกว่า เราก็จะเขียนขึ้นมาเองนะคะ ประมาณนี้ โอเค 0.6 ถึงไหม 0.3 0.5 0.8 0.8 นะ ไม่รู้ว่าเรารู้สึกว่ามันแปลกๆ มันไม่ใช่อ่ะ โอเค รีบิว ประมาณ 6 รีบิวก็คือเหมือนอย่างสมมุติว่าตอนเนี้ยเส้นอ่ะมันมีจุดอยู่แค่3จุดไง แต่ว่าพอเรารีบิวเนี่ย เราอยากจะให้เส้นมันมีสักประมาณ 6 จุด แล้วก็ไปรีบิวมันจะทำ5จุดก็ได้ หรือ 6 ก็ได้ เราเอา 6 อ๋อ 6 โอเค เห็นไหม แล้วเดี๋ยวเรามาดู เห็นไหม มันก็จะมี 6 จุด เราก็จะเลื่อนมันไป เราก็ยังมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ มันจะมีความ U โอเค จะประมาณนี้ ปกติเราจะหา oops เราจะหาเส้นมาตัด แบบนี้นะคะ ก็คือเราสร้างเส้นมาใช่ไหม แล้วเราก็สร้างเส้นตรงมาตรงกลางเนี่ย ก็คือตัดแล้วเดี๋ยวเรา copy trim มันออก โอเคค่ะ โอ้ยมัน Trim trim โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เราก็ mirror มันเนาะ ก็คือ copy ไปอีกด้าน กด F4 มันจะ mirror ไปอัตโนมัติ โอเคค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ทำอีตัวนี้ ก็คือทำให้เส้นมันปิดทุกเส้นอะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ extrude มัน แล้วก็พอเราเส้นพวกนี้พอเราสร้างเสร็จมาใช่ไหมเราก็ต้องจอยมันนะ ถ้าหากว่าเราไม่จอยมันอะมันก็จะไม่จอยกัน <laughs> นี่ค่ะประมาณนี้ แต่คาดว่าตรงนี้เราคงจะต้องทำให้มัน ตรงนี้เราอาจจะต้องทำให้เลยเพชรมาหน่อยนึงคะ คือปกติแล้วเนี่ยงานอะมันจะต้อง finish ตรงเพชรแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าเราก็ควรที่จะเผื่อประมาณสัก 0.2 มิล ปกติเราก็จะทำสร้าง circle มาแล้วก็ใส่เข้าไป 0.2 มิล แล้วก็มาวัด เห็นไหม professional ประมาณนี้ ตัวนี้ โอเค หลังจากอันนี้ใช่ไหม เราได้ทรงมันเสร็จเรียบร้อย เราอยากจะดัดมัน เพราะฉะนั้นเราก็ไปตรงที่กรง cage edit หรือว่าเราก็ไปตรง transform ถ้าหากว่าเป็น matrix gold มันจะอยู่แถวๆเนี้ยแหละ สีส้มเหมือนกันเนี่ยแหละ เราจะไป cage edit ตรงเนี้ย เห็นไหม มันจะมีหลายอันนะ ต้องดูดีๆนะ อันนี้เป็น cage edit ก็คือตัวกรงเนี่ยแหละ เอาไว้สำหรับดัด มันก็จะถามว่า bouncing box ปกติแล้วเล็กๆแบบเนี้ย ทำสัก 5 6 ก็ได้อะ 6 เห็นไหม มันก็จะถาม x point count 5 ไม่เอาเราเอา 6 y point count 6 z point count 6 แล้วก็คลิกขวา เอ้ย เออ ใช่ เห็นไหม คลิกขวา ดับเบิลคลิกขวา มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยากจะให้มันมีความเหมือนอันเนี้ย เหมือนในภาพอะ เห็นไหม มันจะมีความโค้งเข้าไปนิดๆอะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดึงมันเข้ามา มันก็จะประมาณนี้ ใช่ ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ต้องเล่นกับมันอะ เพราะว่าถ้าไม่เล่นกับมันอะ ก็จะไม่รู้ไงว่า มันควรจะเป็นยังไงวะ อะไรเงี้ย เอ้ย นี่ไง มันก็จะออกมาประมาณนี้ เห็นไหมคุณ แล้วเดี๋ยวพอเราตัดไปใช่ไหม เดี๋ยวอันนี้เราต้องอาจจะยกสูงขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวพอเราตัดไปอ่ะ มันจะออกมาเป็นทรงนี้เลย เฮ้ย เท่มาก Browsing again C plan 6 6 yes yes double click โอเคค่ะ อันนี้ก็ enter ออก เดี๋ยวเราลอง เดี๋ยวเราขออันนี้แป๊บนึง ขอตัดรอบแหวน cut to ring rail ใช่ไหม เรามีเส้นนี้ ก็ไปตรงที่ surface เอาใหม่ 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 คือถ้าทุกครั้งที่จะตัดเนี่ย มันจำเป็นที่จะต้องมีเส้นวงแหวน ถ้าไม่มีเนี่ย มันก็จะตัดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราสร้างเส้นวงแหวนขึ้นมา แล้วเราก็คลิกไปที่ object แล้วเราก็ไปที่ cut to ring rail แล้วก็ไป select surface แล้วก็ enter เห็นไหมคะ อันนี้มันเซฟไว้ให้ ก็จะประมาณนี้ เอ้ย นี่ไง ได้แล้วเนี่ย แต่ข้างบนมันยังมีความไม่ถูกต้อง อ๋อ แต่ข้างบนมันก็จะเป็น ก็ได้อยู่นะ ข้างบนมันจะเป็นแบบว่า เดี๋ยวเราขอตัด ตัว U shape แป๊บหนึ่ง โอเค ปกติเวลาจะทำตัว U ก็จะทำสร้างวงกลมขึ้นมา แล้วก็ขีดเส้นขึ้นมา อันนี้เราสร้างตัวตัดเอง ปกติก็ใช้อัตโนมัติได้ แต่ว่าเราไม่ใช้ เราว่าเราสร้างมาง่ายกว่า ได้ไหม มี3ตัวนี้ใช่ไหม เส้นวงกลม เส้นตรง เส้นตรง แล้วเราก็ทริมมันออกไป เห็นไหมคะ แล้วเราก็ต้องอย่าลืมจอยมันทุกครั้งนะ ไม่งั้นมันก็จะ extrude ไม่ได้ อันนี้ก็สร้างลายขึ้นมาอีกอันหนึ่ง จอยมัน จึ๊บจึ๊บ จอย that's it เอ้ย นี่ไง มันก็จะประมาณนี้อยู่ อุ้ย เหมือนเลย แต่ทุกครั้งอะเวลาทำงานอะไรพวกเนี้ยเราก็ต้องถามลูกค้านะว่า you expect ขนาดไหน you expect ให้มันเหมือนมาก หรือว่าพอไปได้ หรือว่าเอาให้มันคล้ายๆอะไรอย่างเงี้ย ต้องพูดให้ชัดให้เคลียร์นะ ถ้าหากว่าพูดไม่เคลียร์แล้วเราก็ไม่รู้ว่าความคาดหวังความเหมือนของเขาเนี่ยมันจะขนาดไหนไง เพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำงานอะต้องเจรจางานพูดให้เข้าใจกันก่อน ก่อนที่จะลงมือทำไม่งั้นเดี๋ยวมันมีปัญหาทีหลัง นี่ นี่มันก็จะประมาณนี้ค่ะ โอเค อันนี้มันเนาะเล็กไปอะ ฉันไม่ชอบอะ อันนี้วิธีจะทำให้มันเข้ามานิดนึงนะ เราก็จะกด Ctrl Shift คลิกไปตรงบน Surface ตรงบน Surface แล้วเราก็จะเลื่อนเข้ามานิดนึง ประมาณนี้ เลิศ เห็นไหม มันจะต้องให้มันได้กินเข้ามาในเนี้ย เพื่อที่ว่าเนื้อเพชรอ่ะ มันจะได้มีที่ฝัง เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย ก็จะประมาณ 0.26 มิล โอเค เดี๋ยว ช่างก็จะเอาเครื่องมือมากรอๆให้มันมีความมนขึ้นอ่ะ แล้วเขาก็จะฝัง เราก็ไม่รู้ว่าตกจะทำอันไหนก่อนนะ แต่ก็ประมาณนั้นอะ <laughs> โอเค แล้วตอนนี้เราก็โรเตทมันมา ไม่โอเคค่ะ ก็จะให้มันมีความ ให้มันเลยออกมานิดนึง เหมือนที่พูดอะ เราก็ต้องคุยกับลูกค้าว่าจะให้มัน expectation อยู่มันขนาดไหนวะอะไรเงี้ย คืองานทำใหม่อะ มันก็จะไม่เหมือนทั้งหมดหรอก มันก็จะไม่เหมือนงานเก่าอะนะ แต่ก็คือ ก็จะทำให้ดีที่สุดงี้ไง โอเค อันเนี้ยในนั้นน่ะ มันจะมีความแบบเนี้ย แบบเนี้ย มันจะมีความอ้วนๆติดกันตรงท้ายหน่อยนึงอะเฮ้ย ก็แอบเหมือนอยู่นะ ก็ได้อยู่ โอเคจ้า ไหนดูท้องดิ เออ ท้องก็ได้อยู่ เห็นไหม เดี๋ยวดูนะ เนี่ย ท้องมันก็จะประมาณเนี้ย โอ้ เลิศ โอเค โอเคค่ะ อันนี้ปกติกิ๊บจะเก็บซ่อนไว้ เพราะว่าเก็บ spare มันไว้ เผื่อเราทำอะไรผิดพลาดเราก็จะได้เอามันออกมาใช้ ประมาณนั้น ตัวนี้อาจจะลบมุมให้มันหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวต้องเอางานไป render แล้วลูกค้าก็จะมา ไม่สวยเลย มันไม่ ทำไมมันเหลี่ยม มันคม อะไรเงี้ย 0.1 อันนี้ไม่รู้นะ เดี๋ยว หายก่อน นี่ก็นี่ก่อน อันนี้ก็หายไปก่อน เราจะลอง fillet ทั้งหมด ไม่รู้จะได้หรือเปล่า แต่จะลองดู เออ ก็ได้อยู่ Save as ลืม save ค่ะ งานทุกครั้งต้อง save ไว้นะคะ ถ้าไม่ save อ่ะ แล้วมัน error อ่ะ ไอ้ matrix เนี่ย มัน error บ่อยมาก ถึงแม้ว่าจะเป็นตัว crack หรือว่าตัวของจริงก็ตาม ไม่ว่ายังไงอ่ะ มันก็ยัง error อยู่ดีนั่นแหละ เรามาดูชื่อลูกค้าก่อน ทอส67 โอเค ลี setting only โอเค save โอเคค่ะ เปิดดูนี่อีกรอบนึง เราก็ยังมีความรู้สึกว่ามันควรจะเข้าไปอีกนิดนึงอะ ใช่ไหม ควรจะประมาณเนี้ย เออ มันควรจะประมาณเนี้ย โอเค โอเคค่ะ อันนี้ปกติแล้วนะ เวลาเราวางเตยหรือว่าวาง setting เนี่ย เราจะวางใกล้ๆกัน แต่ก็คือจะมีความปลายเนี่ยต้องแยกกันนิดนึงนะ ถ้าหากว่าปลายไม่แยกเนี่ย ช่างจะฝังลำบาก เนี่ย มันควรจะให้ปลายแยกกันนิดนึง เดี๋ยวเราขอดูตรงนี้แป๊บนึง ว่ามันมีความห่างกันมากขนาดไหน เห็นไหมโย แล้วก็ งาน เนี่ยเราก็จะ copy mirror ไป F4 ทุกครั้ง F4 เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางทุกครั้งอ่ะ ไม่ว่าจะทำงานเขียนงานขึ้นมา ต้องอย่าลืมกด F4 เชื่อไหมว่ากิฟทำงานมา2ปีอ่ะ ไม่รู้จัก F4 งานเบี้ยว ไม่รู้เรื่อง โอเค เลิศ อันเนี้ยมันจะ เลยมานิดนึงนะ แต่เราไม่อยากให้งานมันเข้า เดี๋ยวเราขอดูแป๊บนึง ถ้าเราทำมาแบบนี้ใช่ไหม อ๋อ 0.8 เอ้ย 0.8 มันก็ได้อยู่นะ เดี๋ยว ฉันเอานี้เก็บก่อน ไม่หรอก เราอยากจะให้ เพราะว่าลูกค้าจะใช้แชงอันเดิมใช่ไหม จะใช้แบนก้านแหวนอันเดิม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามทำให้มันใกล้เคียงกับ ตัวอย่างให้มากที่สุด เพราะว่าพอลูกค้าเอาไปใส่กับแชงอ่ะ มันจะได้พอดี นี่ค่ะ แค่นี้แหละ เสร็จแล้วงานวันนี้ เดี๋ยวเหลือเจาะรูนิดนึง F อันนี้ใช่ไหม เราก็จะเจาะรูโดยการ เอาตัวคัตเตอร์นี่แหละเจาะ straight ให้มันเล็กนิดนึง มันก็ใหญ่ไปนะเนี่ย ใช่ไหม อะไรวะ ประมาณนี้ ได้ไหม เราว่ามันน่าจะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง นิดเดียว อยากให้มันแมทช์กับรูป เพราะเราต้องดูนะ งานอะพยายามทำให้มันเหมือนให้มากที่สุด ถ้ามันไม่เหมือนอะ ลูกค้าทุกคนน่ะก็ยังมีความชอบงานเก่าของตัวเองอยู่อะไรเงี้ย เขาก็พยายามอยากให้มันเหมือนมากที่สุด เวลายิ่งเขาขอทำรีเมคหรือว่า duplicate งานจากอันเดิมเนี่ย แสดงว่าเขาก็ชอบงานตัวนั้นมาก เพราะฉะนั้น เราเป็น cad drawer เราก็ต้องทำได้ทุกอย่าง โอ้ เห็นไหม เสร็จแล้วค่ะ ตัวนี้ก็แอบกังวล โอเค เฮ้ งดงาม โอเคค่ะ แค่นี้แหละ อันนี้นะ เดี๋ยวเรา render ให้ดู ปกติเราก็จะ render ธรรมดาเนี่ยแหละ white gold ใช่ไหม ใช่ไหม มัน white gold นะ ใช่ค่ะ 18 white gold 18 white gold จึ๊บ เพชรก็เป็นเพชร เราชอบเพชรของเรา my favorite diamond apply โอเค เราก็เลือก matrix Classic render เฮ้ย เดี๋ยว บางทีมันติ๊งต้องนะ เราก็ต้องไปที่ option อื่นก่อน แล้วก็ไป apply ก่อน แล้วเดี๋ยวก็ค่อยกลับมาอีกรอบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวก็ตอนนี้ก็กลับมาที่ Matrix Classic จะรอดู ดีไม่ดีเนี่ย โอเค เห็นไหม จะ render ให้ดู ดีไหมเนี่ย ไม่เห็นสวยเลย Diamond จ้า เอ๊ะ ทำไมมันไม่ select นะ บ้าไปแล้ว โอเค ทำแบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวเรา render ตัวนี้ไปก่อน 3 4 5 เราไปทำอะไรผิดแล้ววะนะ เจมส์ โอเค เอาใหม่ นี่ไง สวยงาม แค่นี้ลูกค้าก็จะได้เห็นว่า อ๋อ มันจะเป็นแบบนี้ อะไรเงี้ย เห็นไหม นี่ก็เอา background ออก แล้วก็เซฟเป็น PNG แต่ถ้าไม่อยากเซฟเป็น PNG ก็เซฟ JPEG ธรรมดาไม่มีปัญหาค่ะ ก็ตัวนี้ 60 อะไรวะ 6701 เห็นไหมคะ ก็จะประมาณนี้ สวยงามมาก ดิฉันชอบ ค่ะ แล้วก็จบแล้วค่ะ setting ของวันนี้ หวังว่าครั้งหน้าเราจะมีตัวอื่นมาโชว์อีกเนาะ อย่างงานครั้งหน้าอาจจะเป็นพวกงาน halo หรือไม่ก็ งานอะไรก็ได้มั้ง ง่ายๆ ให้ทุกคนได้ดู ขอบคุณมากค่ะ